สวัสดีวันที่ 8 กันยายน 2568 พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่จะพาทุกท่านมาทำนายผลล่วงหน้าของหวยไทย ลาวและเวียดนามหรือฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์ช่วยในการทำนายหาผลลัพธ์กันนะครับ เอาละครับวันนี้ เป็นวันจันทร์ที่ 8 กันยายนนะวัน คิวของหวยลาวนะครับ วันนี้หวยลาวออก นะครับก่อนที่เราจะไปทำนายผลหวยลาว ล่วงหน้างวดวันที่ 10 กันยายน 2568 เดี๋ยวเรามาติดตามผลการบ้านเราก่อนดีกว่านะ ฝั่งซ้ายมือคือหวยลาวที่มันออกไปแล้วนะครับ วันนี้ในงวดวันที่ 8 กันยา 2568 นะ ก็เลขที่ออกก็คือ 103798 นะครับ ฝั่งขวามือ เป็นคลิปที่เราได้ทำนายผลของหวยลาวเอาไว้ล่วงหน้านะครับ 2 วันนะครับ เพื่อทำนายผล หวยลาวในงวดนี้ก็คือวันที่ 8 กันยานะครับ
ตำลาววันที่ 8 กันยายน 2568
ใครที่เข้ามาใหม่ไม่ต้องตกใจนะครับที่ต้องตำลาวตำไทยตำเวียดนามฮานอยเนี่ยคือเลี่ยงบาลีทั้งนั้นนะครับ
ตำลาวนี่ค่อนข้างจะเป็นตำที่เผ็ดนะใส่พริก 6 เม็ดมีทั้งสูตรสีเขียว
ไม่งั้น TikTok แบนผมนะครับ
และสูตรสีฟ้า สูตรสีฟ้านี่ก็
ผมไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกันอ่ะ โอเค มาดูฝั่งซ้ายมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ เลขที่ออกก็คือ 103798 เรามาดูวิธีการคำนวณในแบบแมทริกก่อนแล้วกันแบบแรกเนาะ เรามาไล่กันดูกันทีละชุดเลยนะ ทั้งหมด 10 ชุดนะครับ 103798 ว้าว <laughs> ที่เราทำนายไว้ในแบบแมทริกนะมันทำนายไว้เป็น 96 นะครับ แต่ว่า <laughs> ตัวเลขออก 98 โอ้ยเฉียวอีกแล้วเลข 2 ตัว นะ แล้วก็ไม่ใช่อะไร 96 ทั้ง 10 ชุดเลย <laughs> ใครเล่นวันนี้นี่ โอ้ยก็ได้เสียวอีกแล้วนะ แต่มันก็คือไม่ถูก แต่มันได้เสียวนะทาย 96 ออก 98 โอ้ยทั้งชุดเลย 10 ชุดเนี่ย เลขเดียวกันเลย ไม่ต้องเลือกมากเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีใครถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ไอ้เลขอย่างนี้เนี่ยนะ แต่มันก็ได้ลุ้นจริงๆนะเนี่ยนะ 96 98 โอเค เท่าที่ดูก็อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรที่น่าลุ้นแล้วนะ เรากระโดดข้ามไปดูที่วิธีการคำนวณในแบบ frequency ดูซิ เดี๋ยวเรามาไล่ดูทีละชุดนะ 103798 103 1 1 0 3 7 9 8ด้วยวิธีการคำนวณแบบ frequency ก็ไม่มีอะไรน่าลุ้นเลยนะครับ แต่มันมาลุ้นเนี่ย <laughs> การคำนวณแบบ matrix เนี่ย 10 ชุดเลย 96 โอ้ย พอได้เสียวนะ โอเค เราไปที่การทำนายผลงวดต่อไปดีกว่า คือหวยลาวงวดวันที่ 10 กันยายนนะ 2568 ผมกดรันโปรแกรมและเลือกเมนูที่ 2 เพื่อทำการทำนายหวยลาวในงวดต่อไป โอเค ผมไปที่ตารางสรุปผลเลยแล้วกัน เพราะทุกท่านก็รอที่จุดนี้แหละ <laughs> สรุปผลเลยไม่ต้องรอนะ <laughs> กดมาเลยนะ มาดูที่ตารางเลยท้ายตารางเลยนะ เรามาดูวิธีการคำนวณในแบบแมทริกซ์ดีกว่านะ ด้วยการคำนวณในแบบแมทริกซ์เราได้เลขสีเขียว 6 หลักทั้งหมด 10 ชุดนะครับ และด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้า 6 หลัก 10 ชุดเช่นกันนะ งวดที่แล้วมีลุ้นละ งวดนี้งวดต่อไปก็คือวันที่ 10 เนี่ย วันพุธที่ 10 เนี่ย ก็ขอให้ปังๆแล้วกันนะ <laughs> หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แต่ก็ หลายๆ อย่างที่หลายๆคลิปผมเตือนไว้นะครับ เลข หวยหรือลอตเตอรี่มันเป็นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์นะ มันไม่มีวิธีการอะไรทั้งนั้นเลย ไม่มีวิธีการไหนเลยที่จะมาทำนายให้ ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องแม่นยำนะ เพราะฉะนั้น ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยผมนำมาจากสถิติย้อนหลังเป็น 10 ปีนะครับ แล้วก็ ใช้วิธีการในทางคณิตศาสตร์เพื่อมาหา ช่วยในการค้นหาตัวเลขแล้วกันนะ เป็นการช่วยการค้นหาตัวเลข แล้วก็ใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยเพื่อมันคำนวณได้เร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ได้ผลลัพธ์ออกมาเป็นตารางเช่นนี้ เพราะฉะนั้นเลขสุ่มโดยสมบูรณ์จะไม่มีวิธีการไหนที่จะหาผลลัพธ์ได้อย่างแม่นยำนะ อันนี้เตือนไว้เลยนะครับ เพราะว่าตัวเลขมันออกมาคำนวณของผมเนี่ย ตัวเลขมันคำนวณออกมาได้ยังไง ผมก็นำเสนออย่างนั้นนะ เพราะฉะนั้นคงจะไม่มีกรณีดราม่านะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเลขในงวดนี้ในงวดต่อไปเนี่ยมันก็ได้ตามนี้นะ แล้วก็เดี๋ยวไปดูที่ตารางสรุปผลเลยที่ผมจะแปะไว้ท้ายคลิปแล้วกันนะครับ ยังไงงวดต่อไปก็กลับมาลุ้นกันต่อ และขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ สวัสดีครับ